โอ้โห โคตรใหญ่ครับ ข้องเตะครับ นี่ครับ ข้องใสไม่หมดเลยครับ สุดจัดเลยวันนี้ อ๋อ ยิ่งกว่าปลากระป๋องนี่ครับ ฮือ ดูของอาจารย์ป๊อกครับ น่าจะมียี่สิบบวกนะครับถุงนี้ กบล้วนครับผม โอ้โหเดือดจัด <laughs> ปูด มันใส่บ่ได้อีหลีได้ครับ จะต้องมัดแล้วครับนี่ เต็มอันยัด เอ้ย เบิ่งครับ โอ้ ตะโคตร โอ้โหโคตรใหญ่ครับ แต่ข้องแตกไปรอบนึงแล้วครับ ไม่มีที่ใส่แล้วครับ อัดเหมือนปลากระป๋องเลยครับ โหดจริงๆหมายนี่ โอ้ ไข่เต็มท้องเลยครับ เต็มแล้วครับ ใส่ไม่ได้แล้ว เบิ่งครับ ข้องจะแตกแล้วครับ ครับครับครับ ข้องแตกข้องแตก <laughs> ว้า สุดยอดอีหลีครับมือนี่ อืมเบิ่งครับ ของแตก นะครับ คู่ครับ อืม ครับ นี่ครับ อืม อืม ยังใหญ่เลยครับ อืม เนี่ย เกือบหลุดนะครับ พักยกก่อนครับ คงจะแตกแล้ว เปิดฝาใส่ไม่ได้เลยครับ โดดออกครับ คักคัก สุดยอด มันไม่มีที่ใส่แล้วครับ คงจะแตกแล้ว <laughs> โอ้ สุดยอด คงไปไม่ไหวแล้วครับ คงแตกไปรอบนึงแล้วครับ เนี่ยครับ เย็บรอบนึงแล้ว หลายคัก มองนี่ สุดยอดเลยครับ